รีส์ใช่ไหม
ไหนอัปเดตหน่อยสิตอน
ใช่ค่ะ
ไปไหมไปไหม
นี้ ไปแล้วนะ
อ่ะ
อัปเดตก่อนตอนนี้
ค่ะ
ซีรีส์เรามีอะไรที่กำลังแบบถ่ายทำหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำมีอัปเดตหน่อยลูก
อะไรยัง
ค่ะก็ตอนนี้นะคะในส่วนของซีรีส์ก็ตอนนี้กำลังจะถ่ายทำเรื่อง Girl Rules ค่ะ
เออ
อืม
ใช่ตอนนี้ก็คิวที่2คิวที่3แล้วค่ะ
อ่า
ตื่นเต้นมากค่ะเข้ากองวันแรกก็ แซ่บสุดๆใช่ค่ะ
อ่าเรื่องบทบาทเรื่องนี้มัน
บทบาท ของเราเป็นยังไง
ยังไงคะ
เออ
บทบาท character หนูนะคะก็จะเป็นน้องแพรวแพรวเนี่ยก็จะเป็นเหมือน feel แบบนักศึกษาศิลปะค่ะ
อ่
แต่ว่าก็มาทำ
อ๋อ
า
งานพาร์ทไทม์ที่ ร้านเป็นบราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มาเจอกับพี่สาวคนสวย
อ่า
แต่เรามันก็ปิ๊งซะด้วยไง
อ่า
เออ
ปิ๊งซะด้วย
เรื่องนี้เราลุกเหรอลูก
ค่ะ
เรื่องนี้เราลุกเลยเหรอ
เรารู้
เราลุกกันเหรอ
พูดได้เหรอคะ
คุยได้เหรอ
ก็เรียกว่า
spoil ได้ไหม
spoil นิดนึง spoil นิดนึง
spoil นิดนึงเออ
สนใจ
อ๋
อ่า
มากกว่าเรียกว่าสนใจในตัวเขามากกว่า
อ เออ
character ค่อนข้างพลิกนะเพราะเรื่องที่แล้วเราแบบคุณหนูอะ
ก็ข้างแบบ คุณเออมันเปลี่ยนอะไรไหมจี
แล้วเรื่องแล้วเราคุณหนูเรื่องนี้เราเริ่มเป็นแบบสาวสู้ชีวิตอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
คือค่อนข้างที่จะพลิก
อ่ะ
character เพราะว่าอย่างเรื่องที่แล้วเนี่ยหนูก็เป็น feel แบบลูกคุณหนูหลานคุณนายแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะ
อ่า
เออ
เป็นสาวแบบ ห้าวๆหน่อยเป็นคนแบบ
อ่า
ครับ
พูดตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
เออเราต้องไปเรียนอะไรเกี่ยวกับพวกแบบศิลปะหรืออะไรอย่างนี้มาเพื่อ
อืม
ก็มีเกี่ยวกับเรื่องกล้องค่ะเพราะว่า
มาจีบ อ๋ อ
ในตัวที่แพรวเขามาทำงานที่ร้านบาร์เนี่ย
เออ
เขาก็จะเป็น feel เหมือนแบบว่าถ่ายภาพเบื้องหลังอะไรเงี้ยค่ะใช่หนูก็ไปเรียนรู้วิธีจับกล้องมาแล้วก็เรียนกับกล้องหลายๆแบบมากๆ
อืม
อืม
เลยค่ะแล้วก็อย่างตอนนี้หนูก็มีถ่ายทำหนังอยู่เป็นของแขกสองด้วย
อ๋
อื
ใช่
อ
ม
จากซีรีส์ที่ไปถ่ายแล้วหนึ่งสองตอนนี้เป็นไงครับ
ค่ะ
การทำงานการถ่ายทำของเรามันโอเคลื่อนไหลสนุกอะไรอย่างนี้ไหม
ค่ะอย่างของแขกสองกับซีรีส์เรื่องเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะต้องสลับคนละขั้วเลย
เออ เออ
เออ
แต่ว่าของแขกสองเนี่ยก็เหมือนเป็นอีก part หนึ่งที่แตกต่างจากเรื่องอื่นเหมือนกันมีความแบบทำการบ้านหนักมากขึ้นแล้วก็ใช้พลังในการแสดงแบบเยอะมากๆเลยค่ะใช่
อืม แต่หลายคนก็ไว้ใจการแสดงของลูก
โอ้ ยขอบคุณค่ะก็
เออ ชม
หนูตั้งใจก็ทำให้เต็มที่ทุกงาน
เออเรามีคู่ไหมในเรื่องเราต้องคู่กับใครหรือเราต้องรอดู
เออ
ถ้าเป็นในซีรีส์ก็เป็นพี่วิวค่ะพี่วิว
ไม่
อ่
ใช่เป็น
หรอ
า
เออ
อืม
เข้าฉากอะไรกันบ้างอย่างเรื่องของเราอยากเข้าฉาก
ค่ะ
เจอกันบ่อยแค่ไหนยังไงคะ
การเรียนเจอกันบ่อยอะไรไหม
ก็เจอกันบ่อยค่ะ
อ่า
เออ
เราก็ต่อเขาอยู่ไง
อ
อ
เราต้อง
๋อเธอ่
า
ดูไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงต่อ
ต้องไปต้อเขาเหรอ
เออ
เออ
ไปฝึก skill จีบ
อ่ะต๊อกเหรอ
ต๊อกหรืออะไรยังไงไหม
ต๊อกสิ
ก็มีเปิดมุกเสี่ยวบ้างอะไร
เ
อ๋อมุก
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ออ
เออ
ก็มีวิธีเข้าหาอีกแบบหนึ่งในฉบับของแพรวอะไรเงี้ย
อื
อ๋
แต่
ม
อ
ไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหม
อืม
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ
เออ
เออก็จะเห็นความแพรวๆของ
เออ ความรัก
ของ
ใช่เห็นความแพรวๆของแพรว
ของเรา โอเค ติดไหม เออ
เออ
เอาก็คือเดี๋ยวจะได้แบบชมน่าจะมีปีหน้าไหมลูกหรือว่า
ประมาณเมื่อไหร่คะ
ใช่ค่ะก็ประมาณภายในปีหน้าแน่นอนค่ะตอนนี้ก็
รอปีหน้า
อืม
ถ่ายทำอยู่
เออ
ฝากด้วยนะคะ
อ่า
นอกจากนี้
นอกจากนี้เห็นว่าจะมีแฟนมีตที่ต่างประเทศด้วย
อ๋อใช่ค่ะของบัตรกอซัมค่ะก็จะมี fan meet ทางต่างประเทศด้วย อย่างช่วงพฤศจิกายนนี้ก็จะเป็นมาเก๊าค่ะ
ไป
เป็น
อ๋
อ่า
ที่แรกค่ะ
อ
ทีแรกเลย
ก็มาดูพวกเรากันได้นะคะ
จ้ะ
อืมเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
เตรียมอะไรไหม ตื่นเต้นเตรียมไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเหมือนได้กลับไปบนเวทีอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ซุ่มซ้อมอยู่ค่ะ
อ่า อืม ไปทั้งหมดห้าคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปกันหมดเลยค่ะ
ไปกันหมดเลย
เราเตรียมอะไรหรือยังเซอร์ไพรส์พิเศษที่จะไปมอบให้แฟนไทยที่มาเก๊าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ต้องมีอยู่แล้วค่ะเพื่อแฟนๆทุกคน เราก็กำลังคุยกันอยู่ว่าอยากให้แบบออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยค่ะ
อืม
เออแล้วพอเราได้ไปแบบว่าต่างประเทศแฟนมีเยอะมีโอกาสที่แบบว่าจะพัฒนาความสามารถหรือแบบเป็น go inter อะไรมันจะมีไปถึงขั้นนั้นไหมมี
แน่นอนค่ะเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็เต็มที่แล้วก็ตั้งใจอยู่แล้ว
เออ ก็แบบ
ก็อยากให้แฟนๆเนี่ยเห็นอะไรใหม่ๆในตัวพวกเราหรือว่าเห็นในด้านที่พวกเราแบบไม่เคยโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องฝึกอะไรเป็นพิเศษไหมอย่างภาษาอะไรเพราะว่าเออต้องไปแล้วบางทีเราอาจจะ
มีค่ะมี อย่างมาเก๊าเนี่ยเราก็มีพูดกันว่า เดี๋ยวจะไปเรียนภาษาจีนเพิ่มนะอังกฤษเพิ่ม
เอ
เอ
เพื่อแฟนๆ
อ
อ
เลยจะได้แบบคุยกันรู้เรื่อง
อันนี้พอได้ไหมลูกทักทายหรืออะไรเนี้ย
เออ
นี่ฮาวเอ้
อ๋อ
เออ
นี่ก็ได้
ย
ได้อยู่ได้
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่แสดงว่าเราต้องแบบประโยคยาวๆเพิ่มขึ้นอีกเพื่อแบบ
ก็อีกเพื่อให้
ใช่ค่ะ
จะได้สื่อสารกับแฟน
มันสื่อสารได้รู้เรื่อง
ใช่
ๆอืม เรื่องของงานหนัง
หนังนะ
หนังอะ
หนังเหรอคะ
ทำ
ตอนนี้ก็ถ่ายทำใกล้จะจบแล้วค่ะ
อืม
ก็มีแผนว่าจะได้ดูประมาณปีหน้าค่ะ
ปีหน้าเหมือนกัน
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 รู้สึกเรางานแสดงก็ค่อนข้างเข้ามาเต็มเหมือนกันนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ทั้งปีเนี่ยคือแบบเห็นหน้ามิ้นไม่ขาด
แต่ว่า คิวก็ยังว่างก็ติดต่อได้นะคะ
ยังรับได้อีกใช่ไหม
ยังได้อีกเหรอ
เออ
ได้ค่ะ
ที่จริงคิวมันแน่นตลอดแต่ว่าเรายังจัดได้หรือว่ามันยังมีแกลบช่วงว่างอะไรอย่างเงี้ยมีให้เราได้รับ
ก็มีทั้ง
งานได้เข้ามา
คิวก็แบบว่าโอเคอยู่ค่ะ ผู้จัดการก็manage ให้ แล้วก็ตัวหนูเองก็อยากทำแบบงานใหม่ๆเรื่อยๆค่ะ
แสดงว่าเราก็ค่อนข้างเลือกบทที่ถูก
ที่ถูก
จริตกับเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆ หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เป็นโอกาส แล้วก็อยากแบบให้คนดูเห็นหลายๆมุมในหลายๆค่ะ
อืม อืม พูดถึงให้พูดถึงไตรมาสของธี่หยดหน่อย
ที่โดนหน่อย
เราในฐานะจุดเริ่มต้นมาถึงภาคสามแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออ ยังไงบ้าง
โอ้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นคือจริงๆ
แบบ
แล้วดีใจค่ะ มันเกินแบบสิ่งที่ทุกคนคิดกันมากๆเลย อย่างวันแรกที่ธี่หยดหนึ่งอะค่ะ หนูแล้วก็พี่แป๊บทุกๆคนคือนั่งลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงนะ ขอให้แบบทุกคนชอบแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วสุดท้ายพอตั้งแต่วันนั้นมันเดินทางมาถึงวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีใจดีใจ
ครับ
อืม
จริง ๆ มีถึงภาคสามแล้ว
อืม
เออ
มินได้ดูอย่าง
ได้ดูครับ
ภาคสาม
ค่ะ ก็คือเมื่อวานนี้หนูเข้าไปดูแป๊บนึงแต่ว่ายังดูไม่จบ
อ๋อ
แต่ว่าซื้อตั๋วไปดูแน่นอน
อ๋อดูที่หลัง
เออ
มันประสบความสำเร็จมากในฐานะแบบว่าเราเป็นหนึ่งในเซตธี่หยดหนังไทยมันประสบความสำเร็จเรารู้สึกไงบ้าง
ใช่หนูไปดูแน่นอน ดีใจ
เออ
อืม
ค่ะดีใจมากจริงๆ เพราะว่าเหมือนมันก็พาหนังไทยเนี่ยไปอีกขั้นหนึ่งเลยอะไร
เออ
อืม
เงี้ยค่ะดีใจ แล้วก็เหมือนเมื่อวานเนี่ยเป็นวันเทศกาลด้วยที่เขา
เออ
อืม
มาเปิดตัวกันค่ะ
ใช่
อืม
ก็ดีใจที่ธี่หยดก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ และเป็นเรื่องที่เราแสดงด้วย
อืม อ๋อ
ให้ฝากเนาะผลงานเดี๋ยวติดตาม
ฝาก
ค่ะก็ฝากผลงานด้วยนะคะ
ทางถึงนี้ครับ
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำเรื่อง Girl Rules อยู่นะคะ ภายในปีหน้าแล้วก็ของแท็กสองนะคะ แล้วก็ธี่หยดด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
เออโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้